ริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทักทายเช้าวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ผ่านไปวันวิสาขะ การประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ไปรวมกันนั่นแหละ มารวมกันรวมพลังให้กำลังใจกัน ต้องมีอย่างกระตุ้นกัน อาศัยสื่อกระตุ้น ก็มาอยู่วัดก็ต้องมีอย่างกระตุ้นกัน มาอยู่บ่ได้ มีความเข้าใจก็ ซื่อๆอยู่ง่อยอยู่เด้ บ่รู้จักสิเฮ็ดหยัง มันก็ต้องอาศัย สื่อ สื่อคือความรู้ ความเข้าใจ มันสิเข้าใจได้ก็ ฟังนั่นแหละเนาะ ฟังสื่อได้ฟังธรรมนี่แหละ มันจั่งสิเข้าใจ ต้องอาศัยการ พิจารณา เพราะว่าการพิจารณาในธรรมเนี่ย มันบ่เคยพิจารณาดอกคน นะ คือว่าคนหรือว่าความรู้อะนะ ความรู้ที่ได้รับมาเนี่ย มัน พิจารณาอีก มุมมองหนึ่งนะ นี่แหละจั่งว่าวัดก็เป็นสื่อหนึ่ง มันกระตุ้นให้เราพิจารณาในทาง มุมมองหนึ่ง มุมมองในทางจิตว่าง ในทางที่สงบ ระงับ นะ กิจกรรมในวัดจึงเป็นสิ่งสำคัญอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมุมมองคือว่าละ แม้เข้ามาอยู่วัดก็ มีสื่อมาก็สื่อกระตุ้นให้คิดยึดก็ได้ ยึดพิธีกรรม ยึด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยึดเหรียญนั่นนี่แหละ มาวัดสิได้สิ่ง ได้ของดี นี่คือได้วัตถุมงคล เขามีพิธีกรรมอย่างสิดลบันดาลให้เฮาได้ เนี่ย มันก็มี ความเห็นหรือว่าสื่อหั่นละ เห็นบ่ กระตุ้นให้เฮานี่มีการปรุงแต่งแนวใดในวัด นั่นแหละก็จั่งว่ามุมมองมันก็เลย มีความเห็นต่างกันอยู่ เข้ามาวัดก็ได้ เมื่อนี้ความเห็น บ่มีถูกต้อง มันก็ไปตามความเห็นเจ้าของ แต่ก็ว่าเจ้าของคิดเถอะนะ มีความเชื่อว่า เพราะว่ามันต่างคนต่าง ไม่รับสื่อในแนวเดียวกัน ก็สิมีความเห็นเดียวกัน แม่นบ่ ถ้าบ่มีปัญญา มันก็สิ เข้าใจว่าอันนั้นละถูกต้อง การได้ของดี ได้เหรียญ ได้ทำพิธีกรรม อาจจะคิดว่ามันดีที่สุดก็ได้ นี่ นั่นแหละจั่งว่าคนเฮาอีหยังมันดีที่สุดก็ สิเฮ็ดอันนั้น ให้เจ้าของ นี่ก็ นั่นแหละมันก็ไหลไปตามความเห็นที่ว่ายึดถือ นี่นะเป็นสิ่งสำคัญ จั่งว่าหั่นล่ะ จั่งว่าเฮาบ่มีความพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบนะ ก็เลยขาด เนี่ย ขาดสิ่งดีๆ ไปในชีวิต ขาดโอกาสดีๆ แม้เข้ามาอยู่ในวัดก็บ่สามารถที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดในพุทธศาสนาได้ พุทธเจ้าสอนให้เฮาพ้นทุกข์ดับทุกข์ ก็บ่เห็นความสำคัญตรงนี้ได้ เนี่ย เพราะบางเทื่อมารับสื่อว่าอยู่ในวัดคือว่าล่ะ ก็บ่ได้รับสื่อที่กระตุ้นให้เฮาเห็นทุกข์ มีแต่รับสื่อให้เฮาเนี่ยหลงว่าเฮาสิได้ เฮ็ดแนวนี้สิได้ ต้องทำพิธีกรรม ต้องอุทิศบุญกุศล ก็ถึงว่าต้องทำพิธีแบบนี้ ต้องกล่าวคำแนวนั้น ถ้าบ่กล่าวแล้วผู้ตายสิบ่ได้ นี่ก็เป็นความหลงยึดไปอีก แท้จริงเป็นการปรุงแต่งจิตให้เกิดบุญกุศลนั่นละ ให้จิตใจเจ้าของนี่ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เฮาสิอุทิศให้ อันนี้ได้เป็นบุญแล้วเด้อ ได้ทำความดี อันนี้มัน ถ้ามันบ่ได้เฮ็ด มันก็เป็นวิตกกังวล เป็นทุกข์ กลายเป็นความยึด เห็นบ่ ความรู้สึกหงุดหงิดบ่ดี พระบ่ให้พรเนี่ย นี่ก็เป็นทุกข์ได้ บางคนบ่พาทำพิธีกรรม บ่ถวายข้าวพระพุทธนี่ก็ มันเคยเฮ็ดมา คือสมมติว่าเฮาไปอยู่วัดนั้น เคยทำพิธีถวายข้าวพระพุทธ ไปอีกวัดหนึ่งเขาบ่พาเฮ็ดแล้วนี่ มันคือบ่คักนะ <laughs> คือเฮาอยู่เฮ็ดแนวนั้น เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาแล้ว มาเจออีกวัดหนึ่งนี่บ่พาเฮ็ดแนวนี้ บ่คัก บ่มักนะ มันเป็นแนวนั้นนี่มันยึดติด นี่แหละมันจั่งว่าเฮาบ่มีการพิจารณา เฮาก็สิปล่อยวางสิ่งที่เฮาเฮ็ดมาบ่ได้ เคยยึดถือแนวใดก็เฮ็ดมาแนวนั้น โดยว่าบ่มีความศึกษาเข้าใจ เอ้ย บ่มีการพิจารณา เพิ่นคือพาเฮ็ดแนวนี้ เพิ่นคือบ่พาเฮ็ดกิจกรรม พิธีกรรม มาบัดมานั่งฟังธรรมในนี้คือบ่สวดมนต์ บ่ต้องแปลบ่ได้บ่ ต้องแปลเฮ็ดหยัง บ่มีการพิจารณาได้ เห็นบ่ ถ้าแปลนี่มันบ่ศักดิ์สิทธิ์ บางคนบอกว่าได้ ถ้าบ่แปลนี่ศักดิ์สิทธิ์ได้ <laughs> มันบ่รู้ความหมายอะนะ สวดไปบ่รู้ความหมายก็ว่าคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ เห็นบ่ เห็นบ่ หมอดูหมอเดาเขาคาถาอีหยังมุบมิบมุบมิบมุบมิบ เฮาฟังมีหูเหลือง เฮาก็ โอ้ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นคิดไปได้ ว่าศักดิ์สิทธิ์ได้ มันต้องมีเหตุมีปัจจัยนั่นละ มันมีสิ่งมีหยัง คำเว้ามันก็ต้องมีความหมายหั่นละ แม่นบ่ สวดมีหยังออกมา แท้จริงแล้วเป็นการนะ เว้าไปตามเหตุปัจจัย เว้าไปตามความเมตตาหั่นละ ความเมตตาได้คาถาที่ดีก็เป็นการคลายความดึงนะ ดึงจิตวิญญาณ ที่หยังเขาเว้าไปหั่นละ พิธีกรรมเขา ดึงการปรุงแต่งให้จิตนี่ว่าง ให้มันสงบ ให้บุญนี่มาหล่อเลี้ยง มาหล่อเลี้ยงจิต ให้จิตเฮานี่คิดถึงบุญ และบุญนั่นแหละก็สิหนุนดลบันดาล <laughs> ให้จิตนี่ได้เกิดการรับเอาบุญ เห็นบ่ เมื่อเฮามีการทำบุญแล้ว เห็นบ่ เนี่ย เฮาก็สิได้อุทิศบุญ แล้วก็เฮาก็สิได้รับบุญในการกระทำ ให้กรรมส่งผลไวๆ อันนั้นมันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งจิต ไม่ใช่ว่ามันมีการหลอกจิตเจ้าของให้รู้สึกดีได้การทำบุญ นี่ก็รู้สึกว่ามีความสุขให้ได้รับผลเร็วๆ แต่นั่นแหละจังว่ามันก็อยู่เหตุปัจจัยที่เฮาสิเนี่ยได้รับผลมา เพราะกรรมมันก็แตกต่างกัน เห็นบ่ บางคนมาทำบุญก็ได้รับผลไว บางคนทำบุญก็บ่ได้รับผลเลยก็มี บางเทื่อก็มาทำบุญบัดได้บาปก็มี มาทำบุญไปวัดนั้นวัดนี้นะ เหมารถตู้ไปทำบุญ เกิดอุบัติเหตุตายก็มี เห็นบ่ กลับจากการทำกฐินผ้าป่า เฮ็ดบุญบ่คือตาย เห็นบ่ นี่แหละมันจังว่า บางเทื่อมันมีแม่นเกี่ยวกับการทำบุญหรือทำบาป บางเทื่อคนทำบาปอะเนาะ โชคดีก็มี เห็นบ่ <laughs> รวยขึ้นมา ทำบาป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยนี่แหละรวย บ่มี บ่ป่วยก็มี มันยังมีส่งผลนะ บางคนไปทำดีตลอดชีวิตก็ป่วยเจ็บออดๆแอดๆ ทำทานก็ยังมีรวยจักเทื่อ ชาตินี้ก็จนคือเก่า เห็นบ่ มันก็เลยเกิดการคิดพิจารณา มันมีให้ผลบุญเนี่ย บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังดอก เพราะว่าเฮาทำมาหากิน อีหาแสวงหาความสุขไปดีกว่า บ่เชื่อแล้วบาปบุญ บ่มีดอกกรรมนะ เนี่ย คนเชื่อแนวนี้อีหลี เห็นบ่ เพราะว่าเห็นมาแล้ว เพราะว่าบางคนเห็นแล้ว ยายนะเฮ็ดบุญ เห็นเราก็ยังจนคือเก่าอยู่ ไปเฮ็ดหยัง ยายนั้นเพราะว่าไปดลบันดาลหม่องนั้นหม่องนี้ ผัดเราผัดดีขึ้น โชคดีขึ้น ถืกเลขถืกหวย โอ้ มันแม่นแล้วนั่นน่ะ ไปหม่องนั้นดีกว่านะ เนี่ย มันนี่แหละความศรัทธา ความเชื่อ ความเห็น เห็นบ่ มันอยู่ในสื่อกระตุ้น แล้วก็เฮาบ่มีปัญญาพร้อมส่วนหนึ่ง ที่จะเรียนรู้เข้าใจให้ถูกต้อง มันทั้งสองฝ่ายหั่นล่ะ ไม่แม่นว่าสื่อหนึ่งที่เฮาได้รับ นี่คือแนวนี้ได้มารับสื่อธรรมะ มาฟังธรรมความจริง บางคนก็รับบ่ได้ บ่ฟัง บ่มีศรัทธา ถ้าว่ามีวัดดลบันดาล มีวัดให้เลขให้หวยแล้วพุ้น ไปทางพุ้น เห็นบ่ นี่ บ่มีการพิจารณานะ ส่วนมากนี่เฮาสิหลงในการอ้อนวอน ขอหั่นขอนี่แม่นบ่ มันเป็นพื้นฐานมาเนี่ยนะ คนน่ะมันมีการเชื่อผี เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นอยู่บ่ แต่กี้แต่เก่า มันก็เข้ามาวัดก็มาอ้อนวอนนั่นล่ะ มาขอสิ่งดีๆ ปกปักรักษา พระคุ้มครองนะ ให้พระซอยแนวนั้นแนวนี้ ให้คุ้มครองความดี ให้คุ้มครองรักษาศีล ให้คุ้มครองเฮา มันเป็นสิ่งที่เฮาเนี่ยมีความรับสื่อมานะ มีการเว้ามาจากพระจากปู่ย่าตายายนั่นแหละ ให้ทำในนี้สิได้รับผลในนี้ ความดีมันก็แม่นอยู่ อีกอย่างหนึ่งมันก็ไปเป็นอีสื่อหนึ่งก็คือสื่อขอนะ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่เจ้าตาเนี่ยนี่แหละ เห็นบ่ มีความเชื่อกัน ชาวบ้านเฮาก็มีประเพณีเลี้ยงเจ้าปู่เจ้าตาสิ ลงไฮ่ลงนาไปเลี้ยงปู่ เลี้ยงหั้นมันมีคู่บ้าน คู่วัด มันมีคู่วัดกับคู่บ้านนั่นแหละ ความเชื่อผี ทำพิธีกรรม เลี้ยงปู่ให้ปกปักรักษา เห็นบ่ ความเชื่อแบบผีอันนี้นะ แบบเทวดานะ เชื่อเทวนิยม เพิ่นว่าเอาอ้อนวอนขอ แต่ว่าในพุทธศาสนาไม่ได้มีการมาอ้อนวอนขอได้ แต่ก็ยังมี เห็นบ่ มากราบไหว้พระอันนั้นในนี้ ขอให้ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง มันก็แม่นอยู่ละ เป็นที่พึ่งนะ เป็นที่พึ่งนะ พึ่งแนวใด อาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พึ่ง วัดวาศาสนาพึ่ง พึ่งหยัง พึ่งเพื่อให้เกิดสติปัญญา พึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจในสังขาร ในความจริงที่เฮาเป็นอยู่นี่ ย้อนที่มีเหตุปัจจัยที่เฮาเป็นสุขเป็นทุกข์ ก็ย้อนว่าจิตปรุงแต่ง ไม่เข้าใจในสังขาร เจออีหยังที่พอใจมันก็ว่าสุข มันก็ว่ากรรมดี บุญดี ย้อนว่าเฮาทำบุญ ผลบุญนี้ส่งผลให้เฮาได้รับความดี มันก็แม่นอยู่ มันเป็นสังขาร มันเป็นความยึดในตัวตน ในอุปาทานขันธ์ มันก่อให้เกิดกิเลส มีตัวตนก็มายึด เป็นเรื่องของสัตว์โลก ก็แม่นไปตามเหตุปัจจัยของสัตว์โลก แต่เหตุปัจจัยที่บ่ให้ทุกข์แท้จริงแล้วก็คือเรียนรู้สังขาร แม้สุขที่เกิดขึ้นกับจิต อาการที่เกิดขึ้นกับจิตก็บ่หลง เนี่ย มันปรุงแต่งให้เป็นบุญ ให้เป็นสุข มีความเข้าใจในธรรมและมันเข้าใจในสังขาร ก็บ่ยึด นี่คือระดับปัญญาสูงสุด โดยอาศัยสื่อคือวัด คือพระคุณเจ้าพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เฮามากราบมาไหว้เพิ่นนี่ อาศัยเพิ่นเนี่ยนี่เพื่อเป็นสื่อให้เกิดปัญญา ความรู้ความเข้าใจก็คือพระธรรมอันนี้ พระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็มาบอกมาสอนเฮา ศาสนาคือคำสอน มีลัทธิต่างๆ เขาสอนให้เฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้ เห็นบ่ ให้เฮ็ดพิธีกรรม เฮาสิได้ แต่อันนี้ก็สอนคือกัน สอนให้เฮาได้หยัง ได้พ้นทุกข์ <laughs> ได้พ้นทุกข์ก็คือได้เรียนรู้สังขารที่บ่เที่ยง ที่บ่แม่นตัวตนนี่ล่ะ ได้ละได้วาง ได้เห็นความจริง มายึดมั่นถือมั่นหยังบ่ได้ในกายใจนี้ เรียนรู้เนี่ยนี่ เข้าใจโลก เข้าใจสังคม เข้าใจเหตุปัจจัยแต่ละคนที่ยังเป็นสุขเป็นทุกข์ ยังฮ้ายกัน ยังด่ากัน ยังยิ้มให้กันนี่ มันหลงกันเนี่ย เข้าใจว่า เฮ็ดแนวใดล่ะ เหตุปัจจัยที่เขาสิได้รับความสุข ก็มาซอยกัน เฮ็ดกิจกรรมกระตุ้นกันให้ทำคุณงามความดีแหละ นี่เป็นพื้นฐานเลย เห็นบ่ อันดับสองก็คือ เมื่อมีความเข้ามาทำบุญทำความดีแล้วก็ มันยังมีพอได้ มันยังมีดีสุดได้ ควรที่ศึกษาละกิเลสตัณหา เพราะว่ามันนี่ มันเฮ็ดให้เฮาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แม้เฮาสิได้ความสุข เกิดเป็นเทวดาเศรษฐี มันก็ต้องตายไปตามเหตุปัจจัยคือกรรม เพราะยังมีกิเลสความยึดอยู่ เนี่ย และทีนี้คนเข้าใจในนี้อยู่บ่ แล้วโลดแม่นบ่ มีแต่มีความสุขแล้วก็หลงไปเต็ก ผู้ใดจะมาขวาง มีความสุขกับอันนั้นกับอันนี้ มีผัวดี มีเมียดี มีเงินทองหลายๆ นี่แหละคือความสุข เนี่ยมันจิตมันยึดมันในนี่นะ บอกมันรับซื่อมาแบบมีตัวตน ต้องมีความสุข ถ้าวิบัญญัติว่ามีเฮา มีเขา มีคู่หั่นละ ต้องมีคู่ อยู่ผู้เดียวบ่ได้ ต้องมีอีหยังมาล้อ มีเหยื่อให้เสพ มีรูปเสียงกลิ่นรส นั่งอยู่แบบบ่เสพหยังบ่ได้ เห็นบ่ ต้องมีแนวเสพ เสพยาในนี้ละ เห็นบ่ กินเหล้า เสพยานั่นละ เสพติด อันนี้ก็เสพติดกาม ต้องมีกามมาเสพ สัตว์โลก มันต้องมีกูกับรูป แล้วก็มีความสุข แต่ก็บ่มีความสุขก็คือก็เสพคือกันนะ เสพความบ่พอใจนั่นเด้ เสพคือโกรธนั่นล่ะ รูป เสียงกลิ่นรสบ่เป็นที่น่าพอใจก็ทุกข์ เนี่ยมันก็เสพความทุกข์ เสพความสุข เนาะ มีตัวตน มีความเป็นเฮา นี่แหละบ่ศึกษาธรรมชาติตัวเฮาของเฮา อาการปรุงแต่งของจิต มันเป็นแค่ความหลง ความหลอกลวงของจิต ที่มาด้วยอวิชชา คือความบ่รู้แล้วก็หลงนั่นแหละ ปรุงแต่งไปตามสัญชาตญาณสัตว์โลก เห็นบ่ กระทบหยังมันก็ โอ้ย สุขทุกข์ไปหมด เนี่ยจั่งว่ามาศึกษาธรรมนะ มามีสติในการเรียนรู้จิตใจเจ้าของ อาศัยสื่อนี่มากระตุ้น กระตุกนะ มากระตุก กระตุกจิต เห็นบ่ กระตุกจิตกระชากใจนะ จี้เข้ามาที่จิตนะ จี้เข้ามาที่ใจเจ้าของ ให้มีการพิจารณา นี่มันไม่ได้มีการเบิ่งใจเจ้าของ มีแต่เบิ่งอย่างอื่น เห็นบ่ เบิ่งว่าอันนั้นถืกใจอยู่บ่ กินอาหารก็อาหารอันนี้แซ่บ ถืกลิ้นกูอยู่บ่ แต่ไม่ได้สังเกตเบิ่งใจที่มันหลงในสังขาร เห็นบ่ เห็นรูปก็ดับ เห็นเสียงก็ดับ ได้ยินเสียงก็ดับ ลิ้นสัมผัสรสก็ดับ แต่บ่ได้มีการเบิ่งใจว่ามันหลงยึดขณะ ขณะที่ดับไป หายไป แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ เห็นรูป มันก็หลงไปใหม่ เห็นเสียง ได้ยินเสียง มันก็หลงไปอีก สุขทุกข์กับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เห็นบ่ มาด้วยหลง ไปด้วยหลง มาด้วยโง่ ไปด้วยโง่ โง่ก็คือมีตัวตน มีสุข มีทุกข์ แล้วก็มีสุข มีทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้นี่เนาะ คือสัตว์โลก ผู้หลงแล้วก็ทำกรรมไป ฮักผู้นั้นก็จะได้เขามาเป็นเมียเป็นผัว ยึดอาลัยอาวรณ์ มีจะพลัดพรากจากเขา ได้ผัวก็มีจะให้ผัวตาย มีลูกก็บ่จะให้ลูกตาย จะให้สิ่งที่เฮามีถืกใจเฮาคู่อย่าง ลูกก็ต้องเป็นลูกดี ผัวต้องเป็นผัวดี ต้องเฮ็ดให้ถืกใจกู เห็นบ่ มันเห็นแก่ตัว มันเห็นแก่ตัวคือกิเลสนะของนั่นละ แต่ละคนก็ได้หยังมาก็จะเฮ็ดสิ่งนั้นถืกใจหมด นี่แหละความหลง ความบ่พิจารณาธรรม กิเลสตัณหาในใจ มาหลงกันอยู่ในนี้ เห็นบ่ นั่นแหละ จั่งว่าศึกษาธรรมะพุทธเจ้าแล้ว มันอยู่ที่ใจเฮาหมด อีหยังกระทบมา มันก็ศึกษาไป อย่าไปหลง อย่าไปยึด มายั่วให้ทุกข์ มายั่วให้สุข เห็นบ่ เข้าใจ มันมีได้แม้นสิ่งนั้นสิ่งนี้มายั่ว แต่เพราะของโง่ในใจเจ้าของ แม่ออกผู้สาวเขามาวัด เขามายั่ว เพราะว่าบางคนบอกว่าอย่ามาวัด ผู้สาว มันสิมาล้อพระสึก เพิ่นว่าได้ <laughs> หาย หลวงปู่หลวงตาที่เพิ่นหาย ยามใส่ชุดสั้นๆเข้ามาเนี่ย เพราะว่าพระนี่เณรน้อยมันมีกิเลส มันบ่ได้ศึกษา มันก็หาย เพิ่นย้าน เนี่ยเพิ่นย้านดอก มันเป็นสิ่งที่ว่ามันสิก่อให้เกิดกิเลสน่ะนะ ก่อให้เกิดโทษต่อพระ พระที่บ่ได้ภาวนาก็สิหลง เห็นบ่ นั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจะบ่ให้เห็นสตรี ก็ย้อนว่ามันมีความภาวนายังบ่เป็น มีความหลง แต่ถ้าว่าผู้ภาวนาเป็น สิเห็นรูปเสียงกลิ่นรสหยัง เพิ่นไม่ได้หลงอะนะ เห็นบ่ พิจารณาว่ามันเป็นแค่สิ่งปรากฏ เขาไม่ได้แม่นมาให้โทษเฮาแม่นยิ่ง เขาไม่ได้แม่นมายั่ว แต่เพราะโง่ ความโง่ ความโง่ในจิตของพระหั่นล่ะ ความโง่ให้พระหนุ่มเห็นผู้สาวว่างาม มันก็จะสึก จะไปหลง ให้หลงในรูปให้เนาะ อย่าได้ เห็นบ่ มันชินมากับความเป็นญาติโยมฆราวาสนั่นล่ะ มันเป็นเพศฆราวาสมา มันมีแม่นว่าบวชเป็นพระแล้วมันสิกิเลสหมด มันก็มีความหลงคือกัน แต่เพียงแต่ว่ามาอาศัยผ้าเหลือง อาศัยเพศของพระ เจริญสติพิจารณาทุกอย่างให้เป็นธรรม นั่นแหละจั่งว่ากระทบหยังมันก็เลยมีมุมมองที่ต่างจากการเป็นฆราวาส เพราะอาศัยซื่อตรงนี้กระตุ้นให้เจ้าของพิจารณาธรรม เพื่อละกิเลสตัณหา นี่ มาใส่ตรงนี้มันถูกต้อง เมื่อมาเป็นพระสิดี สิเลิศประเสริฐ แต่อาศัยข้อวัตรปฏิบัติ อาศัยศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเนี่ยเป็นตัวซอย เอาอันนี้มาเป็นตัวซอยให้เจ้าของมีสติ เพราะมันบ่มีตัวซอย มันก็ไหลไปกับกิเลสตัณหาเนี่ย แม่นบ่ อยู่ในโลก กูจะเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ด กูไม่ได้แม่นพระได้ เขาว่า เห็นบ่ <laughs> เฮาเป็นพระก็ เฮาเป็นพระได้ เฮาต้องมีศีลเนาะ ต้องประพฤติตามคำสอนพระพุทธเจ้า นี่มันก็มาซอยให้เฮามีสติ ละกิเลส เมื่อมีสติละกิเลส มันก็ไปในทางที่เป็นสุข เป็นสุคติ มันก็ทำบาปน้อยลง ทำบุญขึ้น แม่นบ่ ทำบุญหลายขึ้น นี่แหละ เพิ่นจั่งออกบวช เพิ่นจั่งอาศัยชื่อพระ ชื่อชีเนี่ยนี่ มากระตุ้นให้เจ้าของประพฤติปฏิบัติธรรม เข้ามาวัด ครูบาอาจารย์ชวนมาให้ทานรักษาศีลเนี่ย มานอนวัดเนี่ย ก็เพื่อดึงให้เจ้าของได้ประพฤติตนให้เป็นคนดี เพื่อเจ้าของจะได้ไปพบความสุข แม้นแนะนำในทางที่จะให้เจ้าของตกนรก บวชโลดเจ้า รักษาโลดเจ้า ให้ทานโลด ที่รวยก็ไปให้ทาน เว้าเอาซื่อๆดอกพระ ว่าได้ เห็นบ่ คนบางคน เขาจั่ง โอ้ย บ่ได้ศรัทธาในการให้ทาน เห็นบ่ คนพาล พระพุทธเจ้าว่าคนพาลเนี่ย บ่มีความยินดีในการให้ทานเนาะ ส่วนบัณฑิตแล้ว โอ้ย เป็นขวนขวายในการให้ทาน อิหยังน้อเป็นความดี คุณงามความดี นี่ ฟ้าวเฮ็ด ซอยเหลือเพื่อได้ ฟ้าวเฮ็ด แต่ว่าซอยเหลือแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ได้ แม้นซอยเหลือ สุ่มสี่สุ่มห้า ซอยเหลืองูเห่าเนี่ย นี่มันก็บ่ซอยแล้วเนาะ มันก็ละกัด ซอยเหลือคนพาลคือกัน บ่ซอย ซอยในนี้ก็คือทำบุญ ส่งเสริมคนดี คือพระแม่นบ่ พระนี่เพิ่นมาบวชเพื่อประพฤติตนเป็นคนดี อันนี้แหละก็ยังว่าได้บุญเด้ เฮาก็มาส่งเสริมให้คนเป็นคนดี เฮาก็มีจิตใจดีแล้วว่า เฮาจั่งส่งเสริม มาทำบุญทำทาน มันไปส่งเสริมคนขี้เหล้า หรือว่าส่งเสริมโจรบ่ ส่งเสริมอิหยัง ให้คนด่ากันบ่ โอ้ย ยายอันนี้ลาวด่าเก่งไปให้อาหารลาว เพื่อให้อาหารลาวกิน ลาวก็สิด่าคนนั้นด่าคนนี้ โอ้ย เฮาส่งเสริมลาว แนวนี้บ่ ส่งเสริมยายอันนี้ ลาวนินทาเก่ง ส่งเสริมเดียว เห็นบ่ ด่าคนนั้นด่าคนนี้ มันมีความสุขบ่ บาดนี้โลก ฮะ <laughs> ส่งเสริมพระ ส่งเสริมผู้มีศีลมีธรรม เพื่อให้เพิ่นเนี่ยได้อยู่อย่างสงบละกิเลส นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นผู้มีปัญญาบัณฑิตทั้งหลาย เพิ่นจั่งขวนขวายในการให้ทาน ขวนขวายในการที่จะรักษาศีลภาวนา เพราะว่าเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้า เข้าใจในอุบาย ข้อวัตรปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์พาเฮ็ดนี่ เพราะหยังจั่งเข้าใจ ก็เพราะได้รับสื่อที่กระตุ้นให้เฮาเข้าใจ แม่นบ่ ฟังธรรมนี่เด้ บ่ฟังธรรมเฮาสิเข้าใจบ่ เฮาบ่บวชมา เฮาบ่ฟังธรรมครูบาอาจารย์ มันสิเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าบ่ซะ ปฏิบัติไปโลด นั่งสมาธิไปโลด ไปบางวัด โอ้ มันสิเข้าใจหยัง นั่งก็นั่ง นั่งนอนไปโลด ว่าก็คือบักแม็กเท่านั้นแหละแม่นบ่ มันก็นั่งก็นอน มันบ่ได้สนใจเพื่อ เนี่ย มันเกิดปัญญาอยู่บ่ บางคนปฏิเอ็ดทนเอาให้มันได้ดนๆ ว่า โอ้ ภาวนาเก่ง เรานั่งได้ดน คนประคิดว่าในนั้นได้ นั่นแหละมันจุดหมายเป้าหมาย มันยังมีแจ่มแจ้งในจุดหมายเจ้าของ มันก็เลยมีการกระทำ มีตัวตนหลงยึดในการกระทำ แล้วก็ดูถูก ไปเว้าเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ บ่ท้อเจ้าของแหละ เห็นบ่ เจ้าของเฮ็ดไปในทางที่ผู้อื่นนี่สู้บ่ได้นะ มันสิมีอัตตาตัวตน คือหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดมาในนี้ล่ะ เห็นบ่ พยายามเฮ็ดให้มันเก่งกว่าหมู่ แล้วก็หลงเจ้าของ กลายเป็นกิเลสตัณหาขึ้นมา อัตตาตัวตน ทั้งที่ว่าคำสอนพุทธเจ้านี่สอนให้เฮามาละตัวตน ละความยึดมั่นในการกระทำต่างๆ แต่ว่าสิ่งใดที่มันเป็นความดีก็ประพฤติปฏิบัติไป กิจกรรมอย่างที่ซอยให้คนได้เข้าใจในธรรมะ สร้างประโยชน์ ก็ทำกิจกรรมนั้นขึ้นมาแหละ แม่นบ่ อาศัยสิ่งสมมุติโลก ทำกิจกรรมขึ้นมาเนี่ย มาหล่อมาให้เฮานี่มีการศึกษานะ ให้มันเพิ่มความรู้ความเข้าใจในคำสอนพุทธเจ้าขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าเฮาบ่มีการฟังธรรม มันก็สิบ่เข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้า เอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ เฮามีก็ว่าเฮาบ่เข้าใจ เฮาก็มากราบอ้อนวอน แม่นบ่ ไหว้พระ ทั้งที่พุทธรูปก็คือสื่อ ตัวแทน เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า บางคนก็ว่า เอ้ย พระบางรูปก็พาปลุกเสก เห็นบ่ ปลุกเสกพระพุทธรูป แล้วไปปลุกเสกเพิ่นเฮ็ดเพื่อเหรอ เจ้าของเก่งกว่าพุทธเจ้าบ่ ไปปลุกเสกเพิ่น แม่นบ่ เนี่ยหลวงปู่มั่นเพิ่นเว้าได้ เฮาเป็นไผ พุทธเจ้าเป็นไผ สิไปเอาสายสิญจน์ไปโยง นั่นก็ไปปลุกเสกให้เพิ่นขลังศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นเป็นผู้ใด พระพุทธเจ้าน่ะ ฮะ เพิ่นหมดกิเลสเป็นอรหันต์ตรัสรู้เอง เพิ่นนำคำสอนมาสอนเฮา เอามาตั้งแล้วก็กราบไหว้ ระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติตามแหละ แล้วไปปลุกเสกเพิ่น เจ้าของเป็นผู้ใดคือสิเก่งแท้ เห็นบ่ <laughs> พระนิมนต์พระมาหลายๆ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขลังสิได้ดลบันดาลอีหยังให้เฮานี่ พาลงพิธีกรรมกัน เสกอันนั้นปลุกเสกอันนี้ หลวงปู่หลวงตาคือกันนั่นแหละที่เพิ่นแจกเหรียญก็มีแม่นมีดีได้ หลวงปู่นี้เห็นบ่ได้เหรียญหลวงปู่ฟั่นมา หลวงปู่ฟั่นเพิ่นประพฤติปฏิบัติธุดงค์ไปเป็นพระอรหันต์นี่ เฮาก็น้อมระลึกถึงแนวทางปฏิบัติของเพิ่น ไม่ได้แม่นเอาเหรียญเพิ่นมาห้อยคอป้องกันผีป้องกัน ฟันบ่เข้ายิงบ่เข้าเพิ่นว่าบ่ ป้องกัน ขี่รถไปก็ปู่รักษาข้าน้อยแน่เด้อ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุเด้อ เนี่ย เพื่อแล้วรักษาป้องกันได้ มันบ่ได้สิไปปลุกเสกเพิ่นเห็นบ่ เอาเหรียญมาก็ต้องปลุกเสกเหรียญ ครูบาอาจารย์มันก็แค่แผ่เมตตาให้ทำพิธีให้คนนี่เกิดบุญกุศลให้ละในระดับที่เป็นบุญก็ได้คือว่าหั่นละ ในระดับที่มีปัญญาแล้วเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องเอาพุทธรูปมาตั้ง บ่จำเป็นก็ได้ เอาเหรียญมาห้อยก็บ่จำเป็นก็ได้ ระลึกถึงพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เห็นบ่ สมัยของพุทธกาลบ่มีเนาะ พุทธรูป มันก็เริ่มมีนะ ยุคหลังๆมานี่แหละ มาเป็นสื่อกระตุ้นให้คนเนี่ยนะ ได้ทำพิธีกรรมกระตุ้นกันให้น้อมเข้ามาสู่หลักความจริงมั่งนี่ นี่มันมาติดกัน มีพระพุทธรูปขึ้นมาแล้ว ติดบัดนี้เห็นบ่ ปล่อยวางบ่ได้ได้ แฮ่งองค์ใหญ่ไปแฮ่งคัก อย่างว่ามันมีบางหม่องกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เห็นบ่ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ เห็นบ่ มันต่างกันอยู่ได้ ทั้งที่พระพุทธรูปก็คือพระพุทธเจ้า มันไม่ได้ต่างกันดอก ว่าปางนั้นปางนี้ เดี๋ยวก็อรหันตสาวก พระสีวลี พระอุปคุต เนี่ยนั้นเนี่ยนี้ เห็นบ่ ในด้านใด พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร บอกว่า ไปกราบเพิ่นเฮาสิเกิดปัญญา ว่าไปกราบพระสารีบุตร ไปกราบพระสีวลีเฮาสิได้โชคได้ลาภ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้มีลาภสักการะหลายเนี่ย เฮาสิรวยได้ เฮาไปกราบพระสีวลี <laughs> สิรวยขึ้นมาย้อนไปกราบ มันก็รวยกันหมดบ้านหมดเมืองเลยเนาะ มันมีเหตุปัจจัยของเจ้าของ มีกรรมเป็นของเจ้าของ เหตุปัจจัยที่เพิ่นรวย เพิ่นก็สร้างกรรมของเพิ่น พระสีวลีบ่ เหตุที่เพิ่นมีปัญญา พระสารีบุตร ก็เพิ่นศึกษาเรียนรู้ขวนขวาย เฮาจะฮู้หยัง เฮาก็เรียนรู้ เห็นบ่ มันก็ฮู้แหละ อันนี้เฮาบ่เรียนรู้สิฮู้หยัง ฮะ สิเฮ็ดกับข้าว